สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันถึงการตกแต่ง background ให้กับตัวเว็บไซต์ แล้วก็ Element ภายในเว็บไซต์ของเรา โดยนะครับอันดับแรกผมจะมาตกแต่งตัว header ที่ 1 ก่อน สมมติผมจะเปลี่ยนสี background ให้กับ header ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ background จากนั้นเราก็ใส่สีเข้าไปสมมติว่าสีฟ้า blue blue แบบนี้โอเคนะครับมันก็ได้สีขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดให้เป็นไล่เฉดสี ไล่เฉดสีนะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า linear gradient ครับ linear gradient มันจะไล่เฉดสีให้เรา เสร็จแล้วเราก็ใส่สีเข้าไป 2 สี สมมติว่าสีแรกเป็น sky blue สีที่ 2 เป็นสี light green แบบนี้นะครับ มันก็จะไล่สีให้เรานะครับ ทีนี้เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะไล่ไปทางไหน เราก็เพิ่มคำว่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้เราจะเพิ่ม to นะครับ สมมติว่าไล่มาจากด้านขวา to left แบบนี้นะครับ ก็คือไล่มาจากด้านขวาใส่คอมมานิดนึงตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะไล่ไปนะครับ ตามสีก็คือสี sky blue ก็ไล่มานะครับ to left ไปทางด้านขวาแบบนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น to right ได้นะครับ หรือว่า to top ก็สามารถทำได้ครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนตกแต่ง paragraph แบบนี้เราก็มาเลือกสีว่าเราต้องการสีอะไรนะครับ ก็เลือกไปทำแบบนี้ เราก็จะได้สีที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยน background ทั้งหมด ผมก็มาที่ตัว body นะครับ element ตัว body เนี่ย เราจะนำเข้ารูปภาพโดยนะครับ เราก็ไปลากรูปภาพของเราที่เราต้องการไฟล์ .jpg หรือว่า png อะไรก็ได้นะครับ ลากมาวางในโฟลเดอร์ของเรา เสร็จแล้วเราก็ในตัว body นะครับ เราก็พิมพ์ว่า background ขีด image ขีด image แบบนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า URL ภายในวงเล็บเนี่ยเราจะใส่ชื่อไฟล์ที่เรานำเข้ามาของผมก็คือ dark road jpg แบบนี้เลยครับ มันก็ไฟล์รูปภาพนะครับ มันก็จะมาโผล่ทีนี้สังเกตว่ามันยังเป็นรูปใหญ่อยู่นะครับ เราจะจัดให้มันอยู่นะครับ ก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ ให้มัน fix เราก็จะใส่เป็น background attachment เนี่ย แล้วก็ใส่ fix แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะจัดให้มันจัด position ให้มันเป็น background position ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็พิมพ์ว่า background position center นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทีนี้สังเกตว่ารูปภาพเนี่ยมันจะดูแล้วใหญ่เกินไปนะครับ ผมก็จะใส่เป็นขนาดของมันปรับขนาดของมันนะครับ ก็คือให้มัน cover แบบนี้มันก็จะย่อเล็กลงมาหน่อยนึง หรือว่าถ้าเกิดเป็น background ที่มันรูปเล็กนะครับ แล้วมันซ้อนทับกันนะครับ เราไม่อยากให้มันซ้อนทับกัน เราก็ใช้ background repeat ตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า no repeat มันก็จะไม่มาต่อกันเยอะๆนะครับ โอเค นี่คือการเพิ่ม background ง่ายๆนะครับ ในส่วนสีเนี่ยเราก็เลือกสีให้เหมาะนะครับ ให้มันพื้นหลังก็คือให้เหมาะกัน